สวัสดีค่ะ สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบเจ็ด ของโตด้าแล้วนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกคนมีกิจการเติบโตรุ่งเรือง และอยู่เคียงคู่กับโตด้าแบบนี้ตลอดไปนะคะ
โตด้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนสำหรับปีนี้ที่กำลังสิเมิดไป และกับปีใหม่ที่กำลังสิเข้ามา ขอให้ทุกท่านมีกิจการที่รุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ โตด้าจะขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการทุกท่านที่กำลังต่อสู้กับโรคระบาดอยู่ตอนนี้ จังใดโตด้าก็สิขออยู่เคียงคู่ทุกท่านตลอดไปจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับปีเก่าที่กำลังจะผ่านล่วงเลยไป ทางโตด้า ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยดีตลอด พวกเราขอสัญญาว่า เราจะพัฒนาการบริการ สินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของทางลูกค้า ที่เติบโตมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมขอให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรือง เพื่อให้โตด้า ได้ดูแลรับใช้ตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ